เงินหนูถูกโอนออกไปตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายน
ภายในวันเดียวเงินจำนวนกว่า ห้าแสน บาทถูกโอนออกจากบัญชีธนาคารของเยาวชนอายุ สิบหก ปี รวม สิบห้า ครั้ง ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์มือถือ ไปยังบัญชีปลายทางที่เป็นชื่อของบุคคลคนเดียว หลักฐานการโอนพบว่าในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินถูกโอนออกไปตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา เรื่อยไปจนถึง สิบหกนาฬิกา เธอรู้ตัวว่าสูญเงินเมื่อเวลาผ่านไป สี่ วันแล้วและไม่รู้ว่าเงินถูกโอนออกไปได้อย่างไร ทั้งที่ไม่เคยดาวน์โหลดหรือคลิกลิงก์ใดๆที่ผิดปกติ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้เสียหายไม่รู้ว่าเงินหายไปจากบัญชีธนาคารได้อย่างไร เพื่อหาคำตอบเจ้าหน้าที่ใช้วิธีตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางดิจิทัล หรือ Digital Forensics หาร่องรอยหลักฐานการกระทำผิดทางดิจิทัล ที่ซุกซ่อนอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต่างๆอย่างคดีวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเกือบ หก ล้านบาทของผู้เสียหายคนหนึ่ง ถูกโอนจากบัญชีธนาคาร ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ โดยไม่รู้ตัว ข้อมูลจากผู้เสียหายทำให้รู้ว่ามิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส ว่าได้ตั๋วเครื่องบินฟรีมาให้ และเริ่มพูดคุยผ่านไลน์ รวมทั้งให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน และให้ผู้เสียหายกรอกข้อมูลในแอปสายการบินปลอม ผู้กำกับการกลุ่มงานตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัล กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผู้เสียหายพบว่ามิจฉาชีพใช้มัลแวร์ฝังในลิงก์แอปสายการบินปลอม ที่ให้ผู้เสียหายดาวน์โหลด จึงเข้าควบคุมโทรศัพท์ของผู้เสียหายได้ กรณีนี้พบว่ามัลแวร์ได้สิทธิ์เข้าถึงการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในมือถือผู้เสียหายถึง ยี่สิบสาม สิทธิ์
พอเราวิเคราะห์ข้อมูลออกมาแล้ว แล้วสามารถสรุปออกมาได้เนี่ยเราก็จะมาทำรายงานเพื่อนำเสนอในลำดับถัดไปว่าในเคสที่ส่งมาตรวจสอบแบบนี้เนี่ยมันสามารถบอกได้ว่า ข้อมูลที่มีประโยชน์คืออะไรสำหรับการสืบสวน สามารถบอกได้ว่าการกระทำความผิดมีการเชื่อมโยงกับเจ้าของเครื่องมากน้อยแค่ไหน
ทุกครั้งที่วัตถุพยานถูกส่งมาเจ้าหน้าที่ต้องทำสำเนาข้อมูลทุกครั้ง และใช้สำเนาข้อมูลนั้นในกระบวนการวิเคราะห์หาพยานหลักฐานทางดิจิทัลที่ซุกซ่อนอยู่ หลายคดีที่ผู้เสียหายถูกหลอกให้ติดตั้งแอป ถูกหลอกให้โอนเงิน หรือเงินหายไม่รู้ตัว ก็สามารถใช้วิธีนี้หาคำตอบได้ว่ามิจฉาชีพใช้วิธีการใดโอนเงินออกไป ข้อมูลที่ได้จะช่วยให้การดำเนินคดีมีหลักฐานแน่นหนาขึ้นและใช้เป็นแนวทางรับมือกับอาชญากรรมไซเบอร์ที่เปลี่ยนวิธีการหลอกลวงไปเรื่อยๆ ประภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยศิลป์ ThaiPBS รายงาน